สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับสามนาที Forex นะครับผม ก็วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าประเภทของผู้เล่น นะครับรายย่อย ในตลาด Forex มีกี่ประเภทนะครับ แล้วก็เราตอนนี้เราเป็นประเภทไหนอยู่นะฮะ ก็หลักๆก็จะมีนักเสี่ยงโชคนะครับ นักเทรดนะแล้วก็นักลงทุนนะ นิยามของคำว่านักเทรดก็คือประมาณนักเก็งกำไร นักเสี่ยงโชคนะครับผมนักเสี่ยงโชคนะก็จะมีตามนี้เลยนะเนี่ยตามนี้นะ ถ้าตอนนี้คุณยังเทรดตามสัญญาณนะโค้ชขอสัญญาณหน่อยครับนะ โดยที่คุณไม่รู้เลยว่าสัญญาณเนี่ย ทำไมมันมาจากไหนมันมาจากไหนความเสี่ยงเป็นอะไร เนี่ยนักเสี่ยงโชคนะสองเทรดตาม TikTok YouTube Facebook Live ทั้งหลายแหล่ ข่าวมา เฮ้ยขึ้นลงนะครับ ล่าสุดนะครับเมื่อเมื่อวันไหนวันศุกร์อะข่าว Non-Farm นะ เขียวปีเลยแทนที่ทองจะลงขึ้นดังนั้นขึ้นปื๊ดเลย ติด sell กันเต็มไปหมดนะครับก็อย่างที่บอกนะถ้าถ้าคุณเทรดตาม TikTok ผมว่าคุณก็น่าจะ น่าจะมี เสียหายกันบ้างนะฮะเห็นโค้ดพอร์ตแตก นะครับผม กันไลท์เลยนะตามนั้นนะสามก็คือเทรดตาม indicator ที่ซื้อมานะครับ พวกอะไรฮันตง hunter อะไรต่างๆเนี่ยนะก็ลองดูนะว่ามันได้จริงไหมนะถ้าได้เขาคงไม่มาขายแล้ว แล้วก็สี่ครับก็คือเทรดตามฟังก์ชัน Copy นะ Copy Trade นะครับผมทั้งหลายแหล่ห้าฝากคนอื่นเทรดนะเงินเราไปอยู่กับเขานะครับเขาจะคืนไหมไม่รู้นะครับเขาจะเทรดได้ไหมไม่รู้นะแล้วก็เทรดตามข่าวเสี่ยงดวงอะไรอย่างที่บอกนะครับ ข่าวเขียวแต่มันข่าวเขียวมันมันแทนที่ทองทองมันจะลงมันขึ้น นะอันนี้เสี่ยงดวงล้วนๆนะครับก็เนี่ยเสี่ยงนักเสี่ยงโชคนะ ถ้าเป็นนักเทรดนะครับสำหรับเทรดสั้นนะ จบภายใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงไม่ต้องเทรดข่าวนะครับ ที พี ไม่เกินสองร้อยจุดนะครับแล้วก็ออกการออกไม้เป็นเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตนะครับสมมติ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสองร้อยจุด ก็ได้ สองเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยจบแล้ววันหนึ่งนะพอแล้วปั้นพอร์ตเร็ว นะครับความเสี่ยงจะสูงกว่าเทรดยาวนะครับผมแล้วก็ต้องใช้ทักษะค่อนข้างสูงนิดนึงต้องเข้าใจรายละเอียดอะไรเยอะนิดนึงนะใช้ระยะเวลาในการฝึกกลางๆนะครับแล้วก็ต้องมีเวลาเข้ากราฟไม่ต้องเติมพอร์ตเยอะอันนี้คือเทรดสั้น ส่วนอีกอันนึงเทรดยาวหรือเทรดนักลงทุนนะครับผมก็ใช้เวลารอนานต้องเป็นคนใจเย็นนะครับ ที พี เนี่ย สองพัน ถึง หมื่น จุดขึ้นไปเลยนะครับอาจจะต้องรอเป็นสัปดาห์เป็นเดือนนะเออแล้วก็บริการ บริหารการออกไม้โดยใช้ เอ็ม เอ็ม นะ ห้าหมื่น ถึงแสนจุด คือปล่อยให้มันลากไปยังไงพอร์ตก็ไม่แตกนะครับแล้วก็ความเสี่ยงต่ำมากนะกำไรประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนแบบชิวๆนะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้ทักษะสูงดูกราฟไม่บ่อยนะเล่นตามโซนนะครับ ตั้งแต่ ที พี ไม่ต้องตั้ง เอส แอล นะครับแต่ว่าข้อเสียคือมันใช้ทุนเยอะนะครับขั้นต่ำเนี่ยต้องหมื่นเหรียญ ถึงจะทนลากได้นะครับเพราะไม่งั้น ทนไม่ไหวแตกนะครับเพราะเราไม่ไม่ เอส แอล เราไม่แพ้ เพราะทุนเราเยอะ นะครับคุณจะลากอะไรคุณจะลากไปก็ลากไหนก็ลากไป ไม่สนใจ อ่ะ ตอนนี้ก็ต้องตอบว่าตัวเองเป็นเป็นประเภทไหนอยู่นะครับ ถ้าสนใจเป็นนักเทรดนักลงทุนนะก็ add มาเป็นเพื่อนกันนะครับ สอนตั้งแต่ต้นยันจบเลยฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเคขอบคุณนะครับสวัสดีครับ